สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน วันนี้จะพามาดู เรื่องอะไรบ้างนะ ประเด็นก็คือเรื่องหนึ่ง ระดับของ ไวร์เมช นะ มันต้องเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ประเด็นที่2ก็เรื่องข้อจำกัดเนาะข้อจำกัดของการ ต่อเติมนะหลังอาคารพาณิชย์นะ ก็ประมาณ 4-5 ชั้นนะ4คูหานะครับ ซึ่ง ข้อจำกัดมันก็คือว่าไออาคารพาณิชย์เนี่ยมันไม่มีพื้นที่หรอก ที่จะเราวางพวกถังบำบัดน้ำเสีย นะ ถังเซปติกอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยวางตรงไหนเนี่ยก็ไปดูใน คลิปสร้างบ้าน EP 710 EP 708 709นะก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นถังเซปติกนะครับวางอยู่ใต้นี้นะครับ ใต้พื้น อันนี้เป็นท่อที่โผล่มาสำหรับดูดซ่วมอ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ นะซึ่งก็วางระบบท่อเนี่ยก็ไปดูว่า ตอนนั้นน่ะ ทำยังไงนะต้องการขุดการอะไรเนาะส่วนตรงนี้ ก็พื้นนี้ต้องการความแข็งแรงนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะเอาแผ่นพื้นสำเร็จรูปวาง ซึ่งข้างล่างเนี่ยเป็นคานและเป็นเสาเข็ม นะครับถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วทำยังไงได้บ้างนะก็บางทีเขาก็เอาทรายนะ บดให้มันเรียบแล้วก็ เอาไวเมชวางแล้วก็เทพื้นเลย ซึ่งแบบนั้นน่ะ ดีไหมมันก็ไม่ดีเท่านะมันจะทรุดนะอันนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะเพราะว่ามีตรงนี้มีเสาเข็มมีเสาเข็ม มีเสาเข็มนะประมาณ10ต้นนะเสาเข็มไมโครพาย I 10 10 18 18นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีบ่อซึมนะบ่อซึมซึ่ง ต่อมาจากถังเซปติกตรงนี้นะมาเข้าตรงนี้ปุ๊บมานี่เลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็สำหรับจะมีฝาทองเหลืองนะเวลาที่เราปูกระเบื้องเทปูนปูกระเบื้องไปแล้ว อันนั้นนะเป็นของเก่าที่ยังอยู่ข้างบนก็ยังต้องใช้อยู่นะยังออกไม่ได้นะฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่เสร็จนะซึ่งถ้าเสร็จแล้วก็ จริงๆชั่วคราวก็เอาวางตรงนี้ได้นะเพราะมันก็จะไหลลงมาตรงนี้รายละเอียดของตรงนี้ไป ดูในคลิป สร้างบ้าน EP 711นะ711 710พวกนี้นะครับอ่ะต่อไปมาดูเรื่องระดับของ ไวร์เมช นะ ไวร์เมช เนี่ยตรงนี้เราจะเท5เซนเนาะไอ้ ไวร์เมช ไอ้ตรงลูกปูนเนี่ย 2.5 นิ้วหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย ไวร์เมช ควรจะอยู่ระดับนี้ ลอยอยู่ นะลอยอยู่ จุดประสงค์เพื่ออะไร จุดประสงค์มันเพื่อ ทำให้ปูนเนี่ยมันเกาะ กับไวร์เมช นี้นะทีนี้ถ้าอยู่กับพื้นเลยเนี่ยมันไม่ค่อยเกาะไม่เกาะแล้วเป็นไงไม่มีที่เกาะมันก็แตกร้าวนะได้ง่ายนะแต่ถ้ามันมีที่เกาะนะเหมือนปูนก็เอาเปรียบเทียบปูนก็เป็นไขมันแล้วกันตามหน้าท้องเราอะมันก็ไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างนะมันไม่มีที่เกาะส่วนที่มันอยู่ตามแขนตามขามันมีที่เกาะแบบนี้เหล็กมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างดี นะครับมันก็จะไม่ย้วยไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เราก็จะเทปูนละนะพอเทเสร็จก็จะปูกระเบื้องพื้นที่มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะเป็นพื้นที่ใช้สอยได้แล้วก็ วางของหนักได้มีความแข็งแรงนะครับ ฝั่งนี้นะ นอกจากนั้นนะนอกจากมีความแข็งแรงแล้วก็จะมีข้างใต้เนี่ยเราก็วางระบบ สุขาภิบาลนะซึ่งก็มีถังบำบัดน้ำเสียนะซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปจากข้างบนใช่ไหมมีห้องน้ำมีที่จะระบายน้ำออกไปนะถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันก็จะมีแบคทีเรียย่อยนะย่อยพวกอึเรานั่นแหละเสร็จแล้วมันออกจากน้ำมานี่ล้นมานี่ล้นออกไปนู่นนะถ้ามีความจำเป็นล้นเราก็ดูดออกตรงนี้ได้ อย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นการวางนะระบบ สุขาภิบาลนะรวมทั้งการปูพื้นนะโดยใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยวางบนคานแล้วก็เสาเข็มนะซึ่งไปดูในคลิปนะ สร้างบ้าน EP 100ไม่ใช่100 709นะ710นะก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบไหนยังไงซึ่งเมื่อมาเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า ก่อนมาเป็นเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงมาบ้างนะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะเทปูนนะ ประมาณ5 เซนนะส่วนตรงนั้นก็อีก5 เซนไว้ปูกระเบื้องให้เสมอนู่นแล้วก็มานี่เลยนะซึ่งก็จะเทมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีการทำโครงหลังคาปิดอีกทีหนึ่ง นะครับส่วนตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำซึ่งเดี๋ยวก็จะพามาดูตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เพิ่ง แล้วเสร็จในส่วนของระบบ ใต้พื้นนะระบบใต้พื้นเดี๋ยวก็จะทำห้องน้ำละหลังจากที่กั้นผนังแล้วอะไรแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับว่าเก็บของ วาง ปั๊มอะไรต่างๆนะก็จะมาอยู่ในห้องนี้ นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นผนังแบบสำเร็จรูปนะลอยอยู่นะครับเหมือนในห้างนะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยว ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นการเทคอนกรีตนะคอนกรีตสำเร็จรูปประมาณ 1.7 คิวนะเราสั่งมา 1.75 คิว นะครับก็จะพอดีเลยนะหลังจากนั้นก็จะมีการ ใช้สอยได้แล้วนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องได้นะตอนนี้ก็เหมือนกันนะใครอยากรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นยังไงก็ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะก็ไปดู EP สร้างบ้าน EP 710นะหรือว่า709นะก็จะเห็นตรงนี้เอาละถ้างั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ